สวัสดีครับวันนี้มารีวิวการใช้งาน Paddle Shift ครับผม ที่พวงมาลัยนะครับผมเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยตัวนี้ใช้พวงมาลัยเดิมนะครับ โมตัวแป้น Paddle Shift ใส่เข้าไปนะครับเป็นบวกลบไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องโยกที่คันเกียร์นะครับวิธีใช้งานก็ครับผมโยกไปที่เกียร์S นะครับแล้วเราก็กดลบหรือบวกที่พวงมาลัยได้เลยอย่างเช่นตอนนี้เราอยากจะ ลดเนี่ย เป็น1แล้วนะครับผมถ้าเราบวกกดบวกครับฝั่งบวกก็จะเป็น2นะครับ รถวิ่งมันถึงจะขึ้นเป็น3ได้นะครับโอเค ทดสอบวิ่งกันครับผม ไป โอเคไปแล้วตอนนี้อีก1อยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับรอจังหวะรถ ว่าง โอเคครับผมก็จะเป็น ชิปก็จะเป็น2ครับ2แล้ว มันก็จะมีสัญลักษณ์ตัวลูกศรสีเขียวเพื่อให้เราเปลี่ยนเกียร์นะครับ เพราะว่ารอบมันถึงแล้วควรที่จะเปลี่ยนเกียร์เขาก็เตือนขึ้นมา ตรงนี้3อยู่ใช่ไหม ก็ใช้งานไม่ยากครับผมก็เหยียบคันเร่งได้อย่างเดียวเลยครับเหยียบคันเร่งแล้วก็กดที่แป้น แค่นั้นเองไม่ต้องยกคันเร่งก็ได้นะครับ ตอนนี้จะให้ขึ้นไปเกียร์5ก็กดไปเลยครับ นั่นแหละครับผมฝั่งลบก็ อยากลบก็กดลบนะครับฝั่งลบก็กดลบฟับเนี่ยก็จะลดเกียร์ให้เรา ลดเป็นเกียร์3ละ สำหรับคนที่ชอบขับสนุกสนุกนะฮะ อยากเปลี่ยน จากอารมณ์เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ manual บ้าง ก็สามารถติดตั้งได้ครับ เวลาขึ้นเขาลงห้วยอะไรประมาณนี้ก็ ผมว่าใช้งานได้ดีเลยครับผมเราไม่ต้องไปโยกที่คันเกียร์ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม รถค่อนข้างเยอะก็อาจจะใช้ความเร็วไม่ได้ถึงเกียร์6ลองดูนะครับจะได้เกียร์6ไหม โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรรถเยอะนะครับ น่าจะลงแล้วไปเลย เกียร์6ครับ ครับเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคครับผมส่วนงานติดตั้งแบบนี้ครับผม paddle shift ใช้พวงมาลัยเดิมครับผมสำหรับรถ Everest หรือ Ranger นะครับผมโอเคสนใจติดตั้งก็ติดต่อเข้ามาครับร้านเทนครับ0875033651ขอบคุณครับ